พระพุทธองค์เคยตรัสกล่าวกับพระอานนท์ เรื่องของลักษณะอาการ ที่ปรากฏหรือแสดงออกมา ตามการกระทำของคนเราในชาติปัจจุบัน เรื่องนี้มีอยู่ว่า ในสมัยพุทธกาลนั้น พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมอยู่ณวัดพระเชตวันมหาวิหาร ได้มีอุบาสกห้าคน เป็นสหายกัน เดินทางมานั่งฟังธรรมของพระพุทธองค์ แต่ทว่ากิริยาอาการต่างๆของแต่ละคนนั้น มีอาการแตกต่างกันไป โดยที่คนหนึ่งนั้นนั่งหลับ อีกคนก็เอานิ้วนั่งเขี่ยพื้นดินเล่น คนหนึ่งก็นั่งเขย่าต้นไม้ คนหนึ่งก็นั่งแงนดูดาวดูท้องฟ้า ไม่สนใจอะไรเลย มีเพียงอุบาสกคนเดียว ที่ยังนั่งฟังธรรมะที่พระองค์บรรยาย ด้วยอาการสงบ การที่แต่ละคนแสดงออกถึงอาการเหล่านี้ จึงเป็นประเด็นให้พระอานนท์เกิดความสงสัยเป็นอย่างมาก จึงกราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ทำไมเหล่าอุบาสกทั้งหลาย คงได้แสดงกิริยาที่แตกต่างกันเช่นนั้น พระพุทธองค์จึงตรัสเล่าอดีตชาติของแต่ละบุคคลเอาไว้ว่า อุบาสกคนที่นั่งแหงนดูท้องฟ้านั้น เมื่ออดีตเคยเกิดเป็นพราหมณ์ ที่ทำหน้าที่คอยบอกฤกษ์ยามต่างๆด้วยการนั่งดูดาวมาหลายร้อยปี ถึงชาติปัจจุบันนี้ ก็ยังคงนั่งมองท้องฟ้าดูดาวอยู่เช่นนั้น จึงไม่ได้ยินได้ฟังธรรมะของพระองค์ ส่วนอุบาสกคนที่นั่งเขย่ากิ่งไม้ ต้นไม้อยู่นั้น เคยเกิดเป็นวานร มาแล้วหลายร้อยชาติ เมื่อพบชาติปัจจุบัน ได้เกิดมาเป็นคนก็ยังนั่งเขย่าต้นไม้อยู่อย่างนั้น ไม่ได้ยินเสียงธรรมของพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกัน อุบาสกคนที่เอานิ้วเขี่ยพื้นดินเล่นนั้น ในอดีตชาติก็เคยเกิดเป็นไส้เดือน มาแล้วหลายร้อยชาติ เพราะมัวเอานิ้วนั่งเขี่ยบนพื้นดินเล่นอย่างนั้น ไม่สนใจอย่างอื่น ไม่ได้ยินพระธรรมที่พระพุทธองค์สอน เป็นเพราะจิตและการกระทำเดิมของตน ที่เคยตัวและเคยกระทำมา ส่วนอุบาสกคนที่นั่งหลับนั้น ก็เคยเกิดเป็นงูมาแล้วหลายร้อยชาติ เขาเคยหลับมาแล้วหลายร้อยชาติในสมัยที่เป็นงู แม้ในชาติปัจจุบัน ก็ยังนอนไม่อิ่มเสียที แม้แต่พระธรรมยังไม่เข้าหู ก็ยังคงหลับอยู่เช่นนั้น ชาตินี้ก็เลยมีนิสัยหลับมากเหมือนงูเช่นเดิม ส่วนอุบาสกคนสุดท้าย ที่นั่งฟังธรรมด้วยจิตใจสงบ มีความเคารพและศรัทธา ในคำสอนของพระองค์นั้น ชายผู้นี้เคยเกิดมาเป็นพราหมณ์ ผู้รอบรู้ และศึกษาธรรมะปรัชญา รวมทั้งพยายามค้นคว้าหาความจริงมาแล้ว หลายร้อยชาติ จนมาบัดนี้ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้ว จึงมีที่จะตั้งใจฟังด้วยดี จนได้ดวงตาเห็นธรรม และบรรลุเป็นพระโสดาบัน การแสดงธรรมกถาบทนี้ของพระพุทธองค์ ทำให้เราสามารถนำมาพิจารณา คิดต่อได้ว่า อดีตชาติและการเวียนว่ายตายเกิดนั้น จะยังคงมีอยู่ และมีอยู่จริงตามความเป็นไป ของลักษณะจิตเดิม ที่เราเคยกระทำกรรมใดๆมา เราก็ย่อมเป็นไปตามผลกรรมนั้นๆ จากข้อสังเกตนี้ เราทุกคนสามารถศึกษาพฤติกรรมมนุษย์ และเปรียบเทียบอดีตชาติของคนเราได้มากมายเป็นเบื้องต้น ซึ่งแบ่งออกไปตามหลายลักษณะ ที่จะอธิบายให้ฟัง และลองพิจารณากันดูว่า ตัวเรานั้นมีอาการแบบนี้ ลักษณะนิสัยแบบนั้นหรือไม่ หนึ่ง แบ่งไปตามลักษณะนิสัยความประพฤติ นิสัยของคนเรานั้น สามารถนำมาตั้งสมมติฐาน เรื่องของอดีตชาติได้ ซึ่งมักจะเป็นข้อเปรียบเทียบบุคคล ถึงลักษณะนิสัยที่แตกต่างกัน แล้วนำมาเปรียบเปยเป็นลักษณะนิสัยของสัตว์ เพื่อใช้สอนหรือตักเตือนตนว่า อย่าได้ทำนิสัยเยี่ยงสัตว์เดรัจฉานอีก เพราะเราเกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นผู้มีบุญแล้วในระดับหนึ่ง ก็ควรจะมีลักษณะนิสัยอย่างมนุษย์ ซึ่งในครูบาอาจารย์และบรรพบุรุษ ตั้งแต่ครั้งโบราณ ท่านทราบเรื่องเหล่านี้ดี ท่านจึงมักจะนำข้อเปรียบเทียบนี้ มาใช้สอนลูกหลาน ให้เป็นคนที่มีความประพฤติดีสมบูรณ์ ให้สร้างกรรมใหม่หนีกรรมเก่าเสีย และรู้แล้วก็อย่าไปทำอีก จะขอพูดในส่วนที่เกี่ยวกับสัตว์ก่อน อย่างคนที่ขี้เกียจมากๆ เอาแต่กินแล้วนอน เป็นพวกสันหลังยาว ก็สามารถใช้พิจารณาด้วยปัญญา เกี่ยวกับเรื่องของจิตเดิมได้ว่า คนคนนี้อาจเคยเกิดเป็นงู ที่มีชีวิตอยู่เพื่อกินแล้วนอนหลายชาติมาแล้ว ความทรงจำเดิมจึงยังไม่หมดสิ้นไป มาในชาตินี้ก็ยังมีนิสัยของงูอย่างนั้นอีก ใครเป็นเอามากก็แสดงว่าชาติใกล้ๆนี่แหละ ที่ยังเป็นงูอยู่ คนที่แสดงกิริยาอาการในการรับประทานอาหารอย่างมูมาม และกินจุ กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม ทั้งทั้งที่ไม่ได้เป็นโรคอะไร ก็น่าจะมาจากชาติหนึ่งชาติใด เคยเกิดเป็นหมู จึงยังมีนิสัยเดิมไม่ต่างไปจากหมู ยิ่งเป็นคนที่ไม่สนใจตัวเอง ปล่อยปละละเลย ไม่ทำความสะอาดตัวเอง ชอบนอนแบบไม่อาบน้ำอาบท่า ทำอะไรก็ชอบเลอะเทอะเปรอะเปื้อน ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ใช่เลย ต้องเคยเกิดเป็นหมูมาก่อนแน่นอน คนที่ซุกซนอยู่เฉยๆไม่ได้ ชอบเดินไปเดินมาขยุกขยิกตลอดเวลา เวลานั่งก็เขย่าเท้าหรือเขย่ามือ เหมือนคนซุกซน ก็เชื่อว่าในอดีตชาติต้องเคยเกิดเป็นลิง หรือในตระกูลของพวกลิงค่างทั้งหลาย คนที่ชอบทะเลาะวิวาทต่อยกันตีกัน เห็นหน้าใครแล้วก็ต้องมีอารมณ์โมโห ต้องจิกต้องตีกันอยู่ร่ำไป ก็มีจิตเดิมมาจากไก่ชน หรือสัตว์ตัวใหญ่ๆ ที่ชอบต่อสู้กัน ไม่ว่าด้วยมาจากการแย่งตัวเมีย หรือข่มเหงสัตว์ที่ตัวเล็กกว่า หรือคนไปจับเอามาสู้กัน คนที่มีนิสัยเจ้าชู้มักมากในกาม วันๆคุ้นคิดแต่เรื่องเพศ และไม่เลือกหน้าไหนทั้งนั้น ขอเป็นไม่มีหางก็พอ ในชาติก่อนๆอาจจะเคยเกิดเป็นหมา และถ้าเป็นเอามากในเรื่องนี้ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า อาจจะเป็นหมาหลายชาติติดต่อกันด้วย คนที่มีนิสัยเรียบร้อย ชอบทำอะไรเงียบๆ และชอบอยู่กับคน และอาจจะเกลียดหมาด้วยนั้น ครูบาอาจารย์ท่านว่า อาจจะเคยเกิดเป็นแมวมาหลายชาติ คนที่มีนิสัยสู้งานชอบทำงานหนัก ยิ่งแบบใช้กำลังมากๆ ปัญญาน้อยๆ ไม่ชอบคิดมากและไม่บ่น ครูบาอาจารย์ท่านว่า อาจจะเคยเกิดเป็นวัวหรือควายมาก่อน ยังคงมีนิสัยอดทน อดกลั้นเหนือคนอื่น สอง แบ่งไปตามลักษณะของศีล คำว่าศีลแปลว่าปกติหรือความเป็นปกติ คนที่รักษาศีลห้าได้อย่างเป็นปกติวิสัยก็คือ จิตฐานเดิมอาจมีวิสัยความเป็นมนุษย์ธรรมดาหรือสูงกว่านั้น ในภพชาติปัจจุบันจึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีก และยังคงรักษาความเป็นปกติวิสัยเดิมของตนไว้ได้ แต่หากมนุษย์คนใดที่ศีลขาดบกพร่องไปมากๆแม้จะได้ชื่อว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็ไม่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นมนุษย์แต่จะเรียกว่าเป็นคนที่แปลว่ายุ่งแทน คนที่มีความประพฤติผิดศีลแต่ละข้อ จึงอาจสันนิษฐานถึงจิตเดิมว่า ในอดีตชาติอาจเคยเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นมาก่อน ดังต่อไปนี้ คนที่มีจิตใจโหดเหี้ยมชอบทำร้ายหรือฆ่าผู้อื่น ความเป็นปกติของมนุษย์เราเราจะไม่ฆ่ากันไม่ทำร้ายกัน ต่างจากพวกสัตว์เดรัจฉานอย่างเช่นเสือหรือสิงโต เวลาหิวทีไรก็จะไล่ล่าสัตว์อื่นกินทันที หากมนุษย์ผู้ใดที่ชอบทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายซึ่งกันและกัน หรือมีจิตใจที่โหดเหี้ยม ไม่รู้สึกถึงความผิดปกติของจิตใจ เวลาที่ได้ลงมือทำร้ายหรือสังหารใคร คนผู้นั้นก็มีจิตฐานเดิม ไม่ต่างจากสัตว์ที่มีนิสัยดุร้ายอย่างเสือสิงโต หรือสัตว์ที่มีอุปนิสัยดุร้ายชนิดอื่นๆ สอง คนที่มีนิสัยชอบลักเล็กขโมยน้อย หรือแม้แต่เป็นหัวขโมยมืออาชีพ ธรรมชาติของมนุษย์เราจะไม่ลักขโมยทรัพย์สินของใคร เพราะโดยธรรมชาติเราจะมีความรู้ในเรื่องความเป็นกรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของอยู่แล้ว ว่านี่คือของของเขานี่คือของของเรา แต่ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานมันจะไม่รู้ เช่นเวลาที่สุนัขเห็นแมวกำลังกินข้าวหรือกินปลาอยู่ มันก็จะตรงเข้าไปแย่งเลยทันที ดังนั้นถ้ามนุษย์ผู้ใดที่ไม่รู้จักประพฤติศีลข้อนี้ ชอบไปจี้ปล้นทรัพย์สินของคนอื่น ก็แสดงว่าจิตฐานเดิมของคนคนนั้น อาจเคยเกิดเป็นแมวหรือแม้แต่สัตว์เลื้อยคลานอย่างเช่นตัวเงินตัวทอง ที่มีลักษณะนิสัยของกิน ของกันและกันหรือแม้แต่ของสัตว์ประเภทอื่นๆ สาม ผู้มีนิสัยมากๆในกามคุณ ปกติแล้วมนุษย์จะรู้จักควบคุมความต้องการของตนเอง รู้ว่าการครองคู่แบบใดที่ควรและไม่ควร แต่คนที่มีลักษณะนิสัยชอบผิดศีลข้อสาม คือมั่วเพศหรือมักมากในกามคุณ ก็จะมีลักษณะนิสัยเดิมที่เป็นไปทางสัตว์เลือดเย็น และสัตว์เลือดอุ่นบางชนิด กรณีเป็นหญิงที่มีนิสัยมากๆในกามคุณ ก็จะมีลักษณะนิสัยจิตเดิมมาจากปลา โดยเฉพาะปลาตะเพียนตัวแม่ ที่เวลาผสมพันธุ์เสร็จแล้ว ก็จะมีนิสัยทอดทิ้งตัวผู้ไปหาตัวผู้ตัวใหม่สมสู่อยู่เรื่อยๆ หรืออย่างปลาหมึกซึ่งตามธรรมชาติของปลาหมึกตัวเมียแล้ว สามารถนอนรอให้หมึกตัวผู้มาสมสู่ โดยไม่สนใจ คือขอให้เป็นตัวไหนก็ได้ก็พอ คนที่มีลักษณะนิสัยเช่นนี้ ก็อาจมีจิตฐานเดิมมาจากสัตว์เลือดเย็นเหล่านี้ สี่ ผู้ที่มีนิสัยทางการพูดในทางไม่ดี ไม่ว่าจะพูดคำหยาบ พูดส่อเสียด หรือพูดเพ้อเจ้อ คนที่มีลักษณะนิสัยชอบทำร้าย หรือก่อความเดือดร้อนให้คนอื่นด้วยคำพูด ก็จะมีลักษณะวิสัยเดิมไปทางสัตว์ อย่างสุนัข อย่างเช่นเวลาที่สุนัขตัวที่อยู่ที่บ้าน พอมีสุนัขตัวอื่นหรือคนอื่นผ่านมา มันก็จะเห่าหรือขู่ทันที ห้า ผู้ที่มีนิสัยชอบดื่มสุราเมรัย หรือติดสิ่งเสพติด คนที่มีลักษณะนิสัยชอบมึนเมารักในการดื่มและการเสพสิ่งที่ทำให้เพลิดเพลินทางจิต ก็จะมีจิตหันเหไปทางสัตว์เดรัจฉาน ที่มีลักษณะเช่นนี้ อย่างเช่นหมีที่แม้จะเป็นสัตว์ตัวใหญ่ แต่ก็ชอบมัวเมากินน้ำผึ้ง หรือจระเข้ที่มัวเมาเรื่องการกินไม่เลือก และเดินสายไปสัตว์เหล่านั้น จะไม่สามารถบังคับทิศทางได้ เพราะไม่มีสติคอยควบคุม ดังนั้นสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายจึงไม่สามารถที่จะเปลี่ยนกำลังกายของตนเอง ให้เป็นคุณงามความดี หรือนึกคิดอะไรได้ซึ่งแตกต่างจากมนุษย์ คนชอบกินเหล้าทำให้จิตของตนตกอยู่ในสภาพของโมหะ ความโง่ ความหลง ขาดความสำนึกรู้สึกตัว และบุญบาปก็ไม่ได้เอาใจใส่ แล้วมีโมหะคือความโง่ ความหลงเข้าครอบงำ ไม่เชื่อเรื่องบาป ผลของกรรมตลอดจนการตายการเกิดใหม่ ดังนั้น เวลาใกล้จะตายก็มีโมหะร่วมด้วย ปะปนกับอารมณ์อื่นๆ อารมณ์ที่ดีก็นำเกิดเป็นเทวดาชั้นต่ำ และเป็นมนุษย์ เพราะเขามีบุญมาบ้าง แต่อารมณ์บาปที่เคยกินเหล้าเมายา ก็เป็นบริวาร เกิดเมื่อตอนใกล้จะตายด้วย ในชาติต่อมาจึงกลายเป็นคนปัญญาอ่อนแทน แทนที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์เทวดาที่สมบูรณ์ กลายเป็นปัญญามาก หรือน้อย กลายเป็นคนพิกลพิการทางจิตใจ แต่ถ้าได้เบียดเบียนสัตว์เช่นฆ่าสัตว์บ่อยๆ เกิดขึ้นมาแล้วก็จะพิการทั้งร่างกายด้วย เมื่อพูดถึงจิตวิญญาณที่ท่องเที่ยวในวัฏฏะสงสาร ไม่ว่าจะเป็นภพภูมิใด เคยเป็นอะไรมาก่อน ไม่ว่างู ไส้เดือน ลิง มนุษย์ เปรต ยักษ์ สัตว์นรก เทวดา หรือพรหมใดก็ตาม ถ้าก่อนตายจิตนั้นเป็นทางบุญกุศล ก็มีสิทธิ์ที่จะไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดี และกล่าวได้ว่า ในภพมนุษย์ถือเป็นภพภูมิที่ดีและประเสริฐที่สุด ซึ่งแม้แต่พวกเทวดานางฟ้า ยังอยากจุติมาเกิดเลย คำว่ามนุษย์ ถ้าว่ากันตามศัพท์แล้ว แปลว่าสัตว์ที่มีจิตใจสูง คือสูงกว่าสัตว์เดรัจฉาน เปรต ยักษ์ สัตว์นรกใดๆ เพราะมนุษย์ที่แท้จริง จะรู้จักผิดชอบชั่วดี รู้จักว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์ และไร้ประโยชน์ มีความละอาย และเกรงกลัวในการกระทำบาปกรรม และด้วยวิสัยแล้ว จะประพฤติตนให้อยู่ในกรอบของกฎระเบียบของความดี ต่างจากสัตว์อื่นๆ